เทวดาก็มีสองกลุ่มกลุ่มกามภพกับพวกรูปภพ อรูปภพนี่อยู่ตีซะว่ากลุ่มเดียวกันนะ พุทธเจ้าจัดเป็นกลุ่มเดียวกันรูปภพอรูปภพเนี่ยนะเป็นก้อนภวโยคะ ส่วน กามธาตุเนี่ยจัดเป็นกามโยคะกามภพ การจะไปเป็นเทวดาตรงนั้นได้เนี่ย เอาแค่ว่าเป็นเทวดากามภพนี่ก็ไม่ง่ายแล้ว ต้องสร้างเหตุอะไร ต้องทำทั้งทานและศีล และต้องทำในระดับอะไร มีประมาณยิ่ง สองเป็นอติเรก อติเรกเนี่ยยิ่งกว่ามีประมาณยิ่งอีก นั่นคือเป็นราชาของเทวดากามภพ นี่แค่คุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นเทวดากามภพนะ ก็ยากละ ต้องทำสองอย่างเลยนะรักษาศีลเนี่ย รักษาศีลมีประมาณยิ่งเนี่ยคิดดูแล้วกัน นะมันต้องรักษาศีลขนาดไหนเนี่ย นะ แล้วให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งถึงจะได้ไปเกิดเป็น เทวดาตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตีเนี่ย แต่ถ้าอยากไปเป็นเทวดารูปภพอรูปภพ ต้องทำสมาธิ นะ ยากเข้าไปอีก นะ พวกทำสมาธิไม่ได้เนี่ยถึงลดหย่อนมาให้ทานกับรักษาศีลไง ง่ายกว่าหน่อย เหมือนกับพวก พราหมณ์ผู้ลอยบาป เข้าสมาธิฌาน 1 2 3 4ไม่ได้ก็เลยมา ท่องมนต์ ง่ายหน่อย ท่องมนต์ ดังนั้นให้ทานรักษาศีลถือว่าง่ายแล้วนะ ทำสมาธิก็ยากขึ้น ทำสมาธิต้องได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน สัตตานังผู้นั้นถึงจะได้ไปอยู่ในเทวดาชั้นรูปภพ สูงกว่าเทวดากามภพอีกหนึ่งระดับ แล้วถ้า ขึ้นไปอีกระดับอรูปภพก็ต้องทำสมาธิลึกกว่านั้นเข้าไปอีกคือ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ฟังชื่อก็เหนื่อยแล้ว ฟังชื่อก็โหจะทำได้ไหมเนี่ยนะ ยากนะ ไม่ง่าย ให้ทำได้ให้ทำได้แล้วถามว่า ได้แล้วได้อริยะไหมไม่ได้อีกนะ ได้ก็คือได้ความปราณีตเฉยๆได้ความปราณีตของอัตภาพเฉยๆ ซึ่งเทวดาพวกนั้นที่มีความปราณีตของอัตภาพก็ยังเป็นปุถุชน ซึ่งถ้าไม่เคยสดับในคำตถาคตถึงคุณจะได้ความปราณีตในระดับอรูปพระพุทธเจ้าก็ยังเรียกคุณว่าอสุตวาปุถุชเนนะปุถุชนผู้ไม่เคยสดับโอ้โหหมดราคาเลยนะ เจอลูกนี้เข้าไป เนี่ยพรหมจะหมดราคาเพราะอย่างเงี้ยนะ แต่พรหมต้องเข้าใจนะเดี๋ยวบ่นๆเนี่ยพรหมฟังอยู่แหม มาว่าเราได้ยังไงเนี่ย นะ เราประณีตนะ <laughs> หมดราคาเพราะว่าไม่เคยสดับไง นะพระเจ้าให้ราคาตรงนี้ตรงนี้เป็นราคาเลย เป็นทรัพย์เลย เป็นทรัพย์ของทั้งมนุษย์เทวดาและเฉพาะมนุษย์เทวดาเท่านั้นนะที่จะรู้เรื่องประเด็นตรงนี้ได้เนี่ย นะอย่างอื่นรู้ไม่ได้อีก